นี่คนแต่ก่อนเขาโต้กันความจริงอย่างนี้ เขาเอาความจริงมาพูด ธรรมะ พูดเพื่อให้เข้าใจเป็นหลัก ไม่ได้พูดให้ศรัทธาเป็นหลัก พูดให้เข้าใจให้คุณนะเข้าใจ อัตตาของคุณนะประกอบด้วยอะไรเกิดมายังไง มันเกิดแล้วเนี่ยอะไรเกิดต่อและอะไรเกิดต่ออะไรเกิดต่อ การเกิดขึ้นไปตามลำดับอย่างเงี้ยพระองค์เรียกธรรมะแบบนี้ว่าปฏิจจสมุปปนธรรม เหตุเกิดแห่งธรรม ธรรมนี้เกิดจากเหตุนี้ธรรมนี้เกิดจากเหตุโน้นธรรมโน้นเกิดจากเหตุโน้น ไล่เรียงกันมาอย่างเนี้ย สายเกิดคือปฏิจจสมุปบาทสายเกิด ไล่มาจนถึงการเกิดขึ้นของการเกิด ก็คือการเกิดขึ้นแห่งชาติ เห็นนะ เวลาคำว่าเกิดเกิดมันซ้อนกันเนี่ยพระองค์จึงต้องมีคำว่าเกิดหลายคำสมุทัยก็เกิดชาติก็เกิด